หลายประเทศทั่วโลกมีการนำเครื่องจักรทางการเกษตรมาพัฒนาเป็นอาวุธสงครามจำนวนมาก เช่น รถถัง Bob Semple สร้างขึ้นโดยนิวซีแลนด์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มันถูกสร้างขึ้นโดยการนำรถแทรกเตอร์มาติดตั้งเกราะที่ทำมาจากแผ่นโลหะ ซึ่งเกราะมีความหนา แปดถึงสิบสอง มิลลิเมตร มีการติดอาวุธเป็นปืนจำนวน หก กระบอก นิวซีแลนด์พัฒนารถถังรุ่นนี้ขึ้นเนื่องจากพวกเขากังวลว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือสนับสนุนจากภายนอก จึงจำเป็นต้องพึ่งพาตนเอง รถถัง Disston Tractor พัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงกลางยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รถถังรุ่นนี้พัฒนาขึ้นโดยการนำรถแทรกเตอร์ทางการเกษตร มาติดตั้งเกราะที่สามารถป้องกันกระสุนปืนขนาดเล็กได้ มีการติดตั้งอาวุธปืน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร และ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร รถถัง Disston Tractor มีราคาถูกกว่ารถถังเบามาก แต่ก็มีปัญหาในการใช้งานมากเนื่องจากมันช้ามาก ไม่สามารถข้ามผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ เกราะบางเกินไป โดยภาพรวมถือว่าความสามารถไม่เป็นที่น่าพอใจ ซึ่งมันมีความสามารถด้อยกว่ารถถังเบาในยุคนั้นมาก รถถังโอเดสซาพัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พัฒนาขึ้นโดยการนำรถแทรกเตอร์ทางการเกษตรมาติดตั้งเกราะและอาวุธเช่นกัน เป็นต้น แต่นอกจากเครื่องจักรสงครามทางภาคพื้นดิน บางประเทศยังได้พัฒนาอากาศยานรบจากเครื่องจักรทางการเกษตรอีกด้วย ปัจจุบันมีข่าวว่าหลายสมรภูมิประยุกต์ใช้โดรนทางการเกษตรมาใช้ในการรบ แต่อากาศยานทางการเกษตรที่ถูกพัฒนาเป็นอากาศยานรบแบบเป็นเรื่องเป็นราวคงหนีไม่พ้นเครื่องบินที่มีชื่อว่า AT-802 AT-802 เป็นเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Air Tractor มันถูกออกแบบมาเป็นเครื่องบินทางการเกษตร ใช้สำหรับพ่นยาฆ่าแมลงหรือปราบศัตรูพืช เครื่องบินมีทั้งแบบหนึ่งที่นั่งและสองที่นั่ง ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปมีกำลัง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงประมาณ สี่พัน เมตร ซึ่งเครื่องบินรุ่นนี้สามารถดัดแปลงสำหรับใช้ปฏิบัติหน้าที่อื่นได้ เช่น ติดตั้งถังสำหรับเก็บสารเคมี หรือสำหรับเก็บน้ำ เพื่อใช้ดับไฟป่า มีชื่อรุ่นว่า AT-802F หรือ AT-802AF แต่นอกจากนั้นมันยังสามารถถูกดัดแปลงให้เป็นเครื่องจักรสงครามทางอากาศได้อีกด้วย โดยมันมีชื่อรุ่นว่า AT-802U AT-802U มีบทบาทเป็นเครื่องบินลาดตระเวนและโจมตีเบา ที่พัฒนาโดยการนำ AT-802 มาติดตั้งเกราะและกระจกกันกระสุน ติดตั้งถังเชื้อเพลิงแบบใหม่ที่สามารถอุดรอยรั่วได้เองเมื่อถูกยิง และมีการเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างเครื่องบิน เพื่อให้มันสามารถบรรทุกอาวุธที่มีน้ำหนักมากได้ พร้อมกับมีการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่ทรงพลังมากขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อย แรงม้า มีใบพัดที่ผลิตขึ้นจากอลูมิเนียม ทนทาน ความยืดหยุ่นสูง และมีน้ำหนักเบา พร้อมกับมีความสามารถในการติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอก เพื่อเพิ่มระยะทำการของเครื่องบิน นอกจากนั้น AT แปดศูนย์สอง ยู ยังได้รับการปรับปรุงห้องนักบินใหม่ ซึ่งมีระบบควบคุมการบินคู่ มีการติดตั้ง เอช ยู ดี มีเครื่องวัดการบินแบบอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนั้นยังมีระบบ Data Link ขนาดเล็ก ช่วยให้ผู้บัญชาการมองเห็นสนามรบแบบเรียลไทม์ และยังสามารถส่งวิดีโอแบบสดไปยังเครื่องบินลำอื่น ศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศ หรือหน่วยควบคุมการโจมตีที่มีส่วนร่วมในการรบได้อีกด้วย แต่ห้องนักบินไม่รองรับการติดตั้งเก้าอี้ดีดตัว เนื่องจากเครื่องบินรุ่นนี้มีพื้นฐานมาจากเครื่องบินทางการเกษตร จึงมีขีดจำกัดหลายประการ นอกจากนั้นห้องนักบินรองรับการมองเห็นตอนกลางคืน เครื่องบินได้รับการติดตั้งเซ็นเซอร์หลายตัว เช่น ติดตั้งเซ็นเซอร์อินฟราเรดแบบไฟฟ้าออปติคอล ช่วยให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทุกสภาพอากาศ ส่วนระบบอาวุธ AT แปดศูนย์สอง ยู สามารถติดตั้งปืนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรได้ สอง กระบอก ขีปนาวุธ AGM หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire เครื่องยิงจรวด เอ็ม สองหกศูนย์ ระเบิด Mark แปดสิบสอง นอกจากนั้นสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มจุดติดตั้งอาวุธให้มากขึ้น หรือเพื่อทำให้ใช้งานอาวุธได้หลากหลายมากขึ้น เช่น ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU-12 และจรวดขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว เป็นต้น ปัจจุบันมีหลายประเทศเลือกใช้งาน AT แปดศูนย์สอง ในบทบาทช่วยเหลือ หรือป้องกันสาธารณภัย แต่มีบางประเทศที่เลือกใช้งาน AT แปดศูนย์สอง ที่ได้รับการดัดแปลงอัปเกรดเป็น AT แปดศูนย์สอง ซึ่งมีบทบาทเป็นเครื่องบินรบ ซึ่งพวกเขามองว่า AT แปดศูนย์สอง ยู มีราคาถูกจัดหาได้ง่าย และมีประโยชน์อย่างมากสำหรับการต่อต้านผู้ก่อการร้าย ต่อต้านผู้ค้ายาเสพติด การเฝ้าระวัง ลาดตระเวน และการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด